ร้านที่สองกันดีกว่าครับ ไปพบกับร้าน BEENAPA
อุ๊ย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 รองเท
เห็นถือมาแบบนี้
อุ้ยรอง้เท้าอ่ะ
า
ทำไมดูแบบ
วางเลยค่ะ
สวยงามและดูแบบสุขภาพนะผม feel ได้อะไม่รู้จากการออกแบบอะไรสักอย่างหนึ่ง
โอ้
ค่ะ
มาแล้วมาแล้ว
สวยงาม
แนะนำตัวกันก่อนดีกว่าครับ
โอเค
ค่ะ
ก็สวัสดีค่ะ
เชิญครับ
สวัสดีค่ะ ไม่ต้องเขินค่ะ
อ่าชื่อพึ่งนภาค่ะ เป็นเจ้าของร้านอ่า
ค่ะ
BEENAPA
ค่ะ
ก็คือจะเป็นรองเท้าหนังสตรี อ่าเป็น custom and tailor-made
อ๋
อ๋อเหรอ tailor-made
ค่ะ
อ
เลย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็คืออ่าสามารถเลือกสีได้เลือกส้นได้ แล้วก็ตัดตามรูปเท้าสำหรับ
อืม
ค่ะ
คนที่เท้ามีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อ๋อตามสรีระเขาเลยนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็เหมือนอย่างถ้าสมมติคุณดาด้าอยากได้คัชชู
นะ
ค่ะ
ก็นึกถึง BEENAPA เลย
ได้อยากได้คัชชูแต่ว่าสูง สิบเอ็ด นิ้วทำได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ
คือปกติเขาก็ customize นะแต่พอ
อ่า
ทำไม
เจอพี่ด้าเนี่ยเขาก็บอกว่าเออไม่เป็นไรอ่ะ
ไม่ไม่ไม่แล้วอ่าใช่ค่ะ
ไม่เป็นไรไม่ไหมแล้ว
ไม่ไม่แล้วเอา
ไม่เป็นไรแบบ
ไม่ไม่แล้ว
ให้สบายเท้าดีกว่า
ร้านคิวเต็มร้านคิว
ใช่
ไง
เต็ม
ใช่
สิบเอ็ดนิ้ว
อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
กลัวเมื่อยไง
อ๋อ
ใช่ค่ะ
อืม
อุ้ยเขาดีนะรับขายได้ด้วยฮัลโหลฮัลโหล
เดี๋ยวก่อนไม่ใช่
ใช่
อ๋อโอเค
โทรศัพท์รองเท้าครับผม
เอารองเท้านะคะ
ก็คือของที่ร้านจะมี support ก็คือจะรองรับอ่าฝ่าเท้าแล้วก็ด้านข้าง
ค่ะ อ๋อนี่ไงนี่
ใช่ก็คือไม่ต้องกลัวว่าจะเจ็บเท้าหรือว่าอ่า
ดีจุง
คือเขาบอกว่ารองเท้าที่แบบว่าอันนี้มันกึ่งกึ่งรองเท้าเพื่อสุขภาพด้วยเนาะ
อืม
ใช่เป็นกึ่งค่ะจะไม่ได้สุขภาพเต็มที่
กึ่งกึ่ง แต่ว่าเนี่ย
ค่ะ
เพราะถ้า
แค่เห็นว่าเนี่ยอย่างเราเป็นคนใส่ส้นสูงตลอดเวลาแต่จะสังเกตนะเวลาด้าซื้อรองเท้าอะไรเงี้ยถ้า
ค่ะ
ฮะ
เป็นรองเท้าที่มีตรงอุ้ง support ตรงอุ้งเท้าเขาบอกว่า
ค่ะ
ธรรมชาติของเท้าคนอ่ะมันไม่ใช่แบบแบนราบแบบเนี้ยค่ะ
อืม
ใช่มันจะเจ็บ
ครับ
มันมันถ้าเกิดใส่รองเท้าแบบแบนราบไปเลยมันจะเจ็บแต่ถ้าเกิดว่ามี
อืม
support ที่อุ้งแบบให้มันเท้ามันแบบ
ตรงนี้ใช่ไหม
โอบอุ้งเท้าได้แบบเนี้ยจะ
ค่ะ
มันจะช่วยใช่ไหมพี่ดาด้า
ใส่ได้สบายมันจะช่วยเนี่ย
ใช่
ซึ่งอันนี้ก็มีด้วยอยู่ตรงก่ลาง
ค่ะ ใช ค่ะ
นิดนึง
แสดงว่าออกแบบ
เรียกพี่พึ่งได้ไหมเรียกพี่พึ่งพึ่งเนาะเรียกพี่พึ่ง
ได้ได้ ได้ค่ะ
เนี่ยของร้านพี่พึ่งเขาก็จะเป็นแบบนี้ก็คือสามารถอุ้งได้ตรงนี้
อ่า
ใช่
ใส่แล้วเดินสบายก็คือพี่พึ่งการันตีเลยว่า
ใช่
อืม
ใช่
คือเดินจากกรุงเทพถึงเชียงใหม่แล้วไม่เมื่อย
อ่
ใช
อันนั้น
่
า
ไม่เจ็บด้วย
ไม่น่าจะใช่ละอันนี้ไม่น่าจะใช่
เจ็บไม่เมื่อย
อันนั้นไม่น่าใช่ละ
ละ
แล้วก็คือเลือก
เออแนะนำว่าขับรถไป
ใช่ค่ะก็คือทุกอ่าทั้งหมดเนี่ยก็คือทำมือหมดเลยไม่ได้ใช้
ค่ะ
อ๋อเหรอ
ทำมือเลยเหรอคะ
เครื่องจักรใช่
ครับงานทำมือ
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะก็คือส้นก็ห่อมือดอกกุหลาบนี่ก็พันมือ
ทำมือ
ใช่ค่ะ
อ๋อนี่ดอกกุหลาบพันมือ
ใช่ค่ะ
งานคราฟต์นะจะว่าไปอ่ะ
ห่อมือเอง ใช
ใช่ค่ะคือทุกอย่าง
่
นะฮะ
ทำมือหมดเลยไม่มีไม่มีเครื่องจักร
คลาสมาก
แล้วพอบอก
ก็คือเลือกสีเลือกส้นได้
อัน
ค่
โอ้ยมัน
นี้ไง
ะ
มีผึ้งตัวเล็กๆติดอยู่น่ารักน่ารักอันนี้
ชอบสีอะไรยังไงบอกได้เลย
ใช่ค่ะ
ก็ติดด้วยมือเหมือนกัน
ใช่ใช่
อ่
เนี่ยคู่นี้น่ารัก
ค่ะ
า
มากคู่นี้น่ารักมาก
อันนี้ลองสัมผัสสิคะมันเป็นขน
ใช่
โทษนะครับ
นิ่มๆ
เนี่ยค่ะ
เป็นหนังแท้นะคะ
อ๋
อ่
จริง
จะไม่มี
อ
า
พียูไม่มีหนังเทียมเลย
หนังแท้หมด
อ๋อคือ
หนัง
เลย
เฮ้ยดู
หนังแท้
แท้หมด
ดี
ทั้งร้าน
เลย
โอ้ยงี้ก็ใช้ได้
เลยค่ะ
แล้วเหลือแต่พี
นาน
ยู เพราะว่าหนังแท้มันหมดแล้ว
ค่ะ
งดงามจริงฮะ BEENAPA ครับผม
เย้ขอบคุณมากค
ขอบคุณนะคะ
ขอบ่คุณครับ
ะ เดี๋ยวจะตามไปตำนะคะพี่พึ่ง
อ่า ค่ะ
ได้ค่ะ
ได้ไหมคะโอเค
แล้วเขาดีไซน์ดีด้วยอะกล่องเกล่องอะไรก็คือแบ
ขอบคุณค่ะ
ใช่กล่องสวยงามเลยรีบสั่งเลยค่ะทุกคนค่ะ
บดีงามนะพี่เนาะ เออ สุดจริงๆครับผม
ค่ะ